สวัสดีครับพี่ผมก็พามาเล่น map นี้นะครับผม map มีชื่อว่า อะไรไม่รู้นะผมตกอังกฤษนะพี่ เป็นแนวเกมล็อกเป้านะพี่เหมือน Free Fire อ่ะพี่แต่ไม่ใช่อ่ะอันนี้มันเป็นโปรล็อกเป้าอ่ะ มาพี่เรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งอ่ะพี่ โอ้โห คือผมจะมาเป็นโปรล็อกเป้านะพี่ จะตาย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  เฮ้ย อันนี้ใส่คอร์ส เฮ้ย เฮ้ยไม่จอเป็นอย่างนี้อ่ะ แม่งไม่น่าไอ้นี่ไปเลยว่ะ แม่งไม่น่ากด F เลยเย้ ปืนเขารัวจังวะ ของผมปรับเป็นกราฟิกหนึ่งนะพี่เอาพอดีว่าคอมมันไม่แรงอะพี่ คอมผมยังกากอยู่เลยผมเลยใช้โทรศัพท์อัดคลิป ถ้าคอมผมแรงกว่านี้นะบอกเลย หวานเจี๊ยบอะ ผม30 คิวแล้วพี่ อุ้ย ผมแค้น อุ้ยโดนโดนผมโดนผมโดนผมโดน โดนด้านหลังยิงลอยหลังทำไมนี่ ตัวปิงนี่คนแน่นอนอ่ะ หรือเปล่าไม่ใช่คนไม่แต่งตัวอย่างนี้ดิ มันมีโปรยิงทะลุเปล่าวะ โปรล็อกเป้ายิงทะลุเนี่ย กูโดนไหลแน่นอนอ่ะดูทรง นี่ตัวไหลตัวไหล เกมล็อกเป้าขอตั้งค่าหน่อยดิพี่ อยากได้ตั้งค่าหัวคมๆอะไรเงี้ย หยอกครับหยอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระสุนรีโหลด ไอ้สัส เนี่ยคนเนี่ยคนอันนี้คนอันนี้คน ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ มาดิ เฮ้ย อันนี้คนแน่นอน ว่าแล้ว โอ้ค่าเรียบเลยเก่งเปล่า ไม่เก่งนะไอ้เหี้ย ขออภัยในคำหยาบครับผม ขออภัยในคำหยาบนะครับพี่ๆพอดีผมเพิ่งไอ้นี่เองเพิ่งม.3เองพี่ ใกล้จะปิดเทอมแล้วเนี่ยพี่เดี๋ยวถ้าปิดเทอมเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูเยอะๆเลย สัญญาครับไม่บิดครับ ถ้าไม่ขี้เกียจแล้วนะ แต่ใจจริงๆ มันใจ ฉันไม่แค่ แค่จะคิดมากอะ ไปไปมามาไปไปมามาแค่ อันนี้บอทไอ้เหี้ย เนี่ยคนตรงเนี้ยคนบอทเหมือนกัน บอทก็ล็อกเป้าคนก็ล็อกเป้า คนใช่ไหมเมื่อกี้บอท เฮ้ยเนี่ยคนเนี่ยคนอันเนี้ยคน ผมจะจำมันไว้มันโดดหนีมันตายหาแล้ว เฮ้ยผมโดน โดนโดน อันนี้คนมันบนเนี่ย มันแก้ผมแน่นอนเลยพี่ ใส่เกราะอะไรของเขาน่ะ คนเก่งเราต้องมีบ้าง ด้านบน ด้านล่าง ด้านล่างไปแล้วมันไปแล้ว เฮ้ยผมโดนเอาโดนไหล ไม่อยากซื้อของอ่ะเอา หมดเวลาหมดเวลาให้กูเร็วหมดเวลา ไอ้นั่นเกือบตายเกือบโดน ผมมีเงินอยู่20,000อะ คลิปแรกผมจะติดเหลืองเลยนี่ไงวะ เฮ้ยเนี่ยตายจริงอันเนี้ยโดนจริง ปืนอะไรวะเนี่ย จริงๆผมก็อยากเล่นแบบอื่นบ้างนะเว้ยพี่เดี๋ยวผมไปหาแบบอื่นแล้ว เกมล็อกเป้าสุดมัน เกมล็อกเป้าสุดมัน บอทแน่นอนโดดสูงอย่างนี้ บอท คิว44เองอ่ะ ด้านบนน่าจะคนนะตรงนั้นอ่ะ เห็นยืน AFK นานแล้วน่าจะคนน่าจะคน What a skill เฮ้ย กด G R G ซูมออกเหรอ อุ้ย กดปิด แปลกใจจริงๆงงจังเลยไอ้ฉันไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวคิว50ผมปิดคลิปอ่ะ เดี๋ยวคิว50ผมปิดคลิปให้ คิว44อยู่เลยอ่ะอีก6กว่าคิวอ่ะ มาแล้วเนี่ยเอ้ยตายอีก5คิวอีก5คิวทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกดไลค์คลิปผมหน่อยนะพี่คลิปแรกของผมเลย <coughs> กดไลค์กดติดตามอะไรพวกเนี้ย ติดตาม500อ่ะ500มาในคลิปเดียวมีป่ะทุกคน ด้านล่างด้านล่าง ด้านล่างนี่คนหรือบอท บอทโอ้ คน มันบอกเหมือนกัน เนี่ยคน เนี่ย โอ้ โดนไหลจากไหนอ่ะ เป็นไง โดนทีเดียว 47 คิวอยู่อ่ะ เนี่ยคนด้านบนเนี่ย ด้านบนเนี่ยคนดูก็รู้ ผมจะเอามันยังไง ไอ้เนี่ยมันโดดแล้ว ตาย สวย 48 คิวแล้วเว้ย มาแล้วผมต้องแก้งานนี้ เพื่อให้คลิปจบไวๆ เนี่ยคลิปจบไวมาก ตอนนี้คือแบบไม่ไหวแล้ว อุ้ย ไอ้จีน โปรจีนวะเนี่ย นี่มันอยู่ตรงนี้ นี่ไง 49 เฮ้ย ไอหัวระบอก หัวระบอกแค้นกู มันแค้นผม 50 คิวแล้วครับ คนดู 50 คิวแล้วนะคนดู <coughs> เดี๋ยวยังไงอย่างนั้นผมขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะครับผม โอเค 51 คิวแถมให้ตัวหนึ่งอ่ะ ผมขออนุญาตปิดคลิปไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมมาอัด เดี๋ยวผมมาต่อให้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับพี่ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย